นี่จะทำอะไรอ่ะ
จะเช็ดลิปสติกออกให้คุณยุงอะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
เปล่าหรอกจ้ะ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวคุณรีบไปขึ้นไปอาบน้ำนะคะ วันนี้เหนื่อยมาทั้งวันแล้ว
จ้ะ ประตูไม่ได้ล็อกเข้ามาเลยจ้ะที่รัก
ช็อกโกแลตร้อนก่อนนอนค่ะคุณยุง
ขอบใจเธอมากนะ เธอนี่ ทำงานเกินค่าจ้างจริงๆ
งั้นฉันขอตัวไปนอนก่อนนะคะ
เธอเป็นอะไรอ่ะ เจ็บตรงไหนเหรอ
โอ๊ย สงสัยข้อเท้าพลิกแน่ๆเลยค่ะ
มา ฉันดูหน่อยสิ สงสัยเธอจะเดินเร็วไปหน่อยอ่ะ ข้อเท้าก็เลยแพง งั้น เดี๋ยวจะนวดให้นะ เอา ที่รัก ทำไมฟองเขาถึง มานั่งร้องห่มร้องไห้แบบนี้ล่ะ นี่ ที่รักตบหน้าผมทำไมเหรอ
คุณยังมีหน้ามาถามอีกเหรอคะ นี่อะไร
นี่เธอแอบถ่ายคลิปใช่เหรอ
ก็เมื่อคืน คุณยุงลวนลามหนู ถ้าหนูไม่ถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐาน คุณเปิ้ลก็หาว่าหนูโกหกสิคะ
นี่นี่เธอ
คุณเปิ้ลช่วยหนูด้วยค่ะ
นี่คุณ ฉันว่าถ้าคุณทำผิด คุณก็ต้องยอมรับในสิ่งที่คุณทำ ไม่ใช่มาหาเรื่องคนอื่นแบบนี้
แต่ว่าผม ยังไม่ได้ทำอะไรแม่บ้านของคุณเลยนะ คุณก็เห็นนี่ว่าในคลิปเนี้ย ผมแค่นวดเท้าเธอก็แค่นั้นเอง
ไม่จริงนะคะคุณเปิ้ล ก่อนหน้านี้คุณยุงเขาก็ลวนลามหนูเหมือนกันค่ะ แต่หนูแค่ถ่ายคลิปไว้ไม่ทันค่ะคุณเปิ้ล
ฉันว่าถ้าคุณยังมีความเป็นลูกผู้ชายอยู่ คุณยอมรับผิดเถอะ
แต่ว่า นี่อะไรอะ
ก็ใบหย่าของฉันไงคะ
ใบหย่า คุณยังไม่ได้ฟังความจริงจากปากของผมเลยนะ คุณก็จะหย่าแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ เพราะฉันไม่ต้องการอยู่กับคนที่ไม่ซื่อสัตย์แบบคุณ ขนาดแม่บ้านคุณยังไม่เว้นเลย ฉันว่า เราเลิกกันเถอะค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนทีรักเดี๋ยวก่อนสิ
สู้ๆนะอย่าลืม
ได้
<laughs>
ที่รักคะคุณมีลูกค้าเหรอคะ
ไม่ใช่หรอกจ้ะ นี่เพื่อนพี่เอง จะแนะนำให้เปิ้ลรู้จัก
อ๋อค่ะ สวัสดีค่ะ นี่คุณ คุณมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
ผมน่าจะถามคุณมากกว่านะ ว่าคุณมาที่บริษัทเพื่อนสนิทผมได้ไง
พี่ห้าคะ พี่ห้าเป็นเพื่อนสนิทกับพี่ยุงจริงๆเหรอคะ
ใช่ เราสองคนอะ รู้จักกันตั้งแต่เด็กๆแล้ว แล้วนี่เปิ้ล รู้จักเพื่อนพี่ด้วยเหรอ
ก็เออสิวะนี่เมียเก่ากูเองแหละ
เอ้าจริงเหรอ โลกมันกลมจริงๆ
ไอ้พวกบ้า นี่พวกแกหลอกฉันเหรอ
นี่ที่รัก ทำไมคุณพูดแบบนี้ล่ะ ผมเนี่ยนะหลอกคุณ กัญญา คุณเข้ามาหาผมหน่อยสิ ในเธอลองเล่าเรื่องราวทั้งหมด ให้เมียเก่าฉันฟังหน่อยสิ ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง
ได้ค่ะ คือเรื่องมันมีอยู่ว่า บอสนะบอส ต้องให้ได้เอาเอกสารมาเซ็นถึงที่บ้านตลอดเลย คนอะไรขี้ลืมจริงๆ
นี่เงินค่าจ้างส่วนแรกของเธอ
ขอบคุณค่ะคุณเปิ้ล
แล้วถ้าเธอทำให้สามีของฉันเลิกกับฉันได้ ฉันจะให้เธอเพิ่มอีกสองเท่า
คุณเปิ้ลเตรียมเงินไว้ได้เลยค่ะ เพราะว่าเรื่องเนี้ยไม่เกินฝีมือหนูแน่นอน
นี่คุณเปิ้ลกำลังวางแผนใส่ร้ายบอสอยู่แล้วเนี่ย บอสเราดีขนาดเนี้ยทำไมคุณเปิ้ลยังกล้าทำได้ลงคอนะ คอยดูเถอะ เรื่องนี้ต้องถึงหูบอส
กัญญา นี่แกกล้าหักหลังฉันเหรอ
ฉันไปหักหลังอะไรคุณคะ คุณไม่ใช่เจ้านายของฉันซะหน่อย แถมตอนนี้คุณก็เป็นแค่ภรรยาเก่าของบอส คุณไม่มีสิทธิ์มาพูดจากับฉันแบบนี้แล้วนะคะ
หืม
หยุดนะ ถ้าเธอกล้าทำอะไรคนของฉันแล้วก็ รับรองเลยว่า ฉันฟ้องเธอหมดตัวแน่
เฮ้ย ฉันไม่ยุ่งก็ได้ เพราะว่าตอนเนี้ย ฉันมีคนที่ดีกว่าคุณ หนุ่มกว่าคุณ รวยกว่าคุณเป็นร้อยเท่า พี่ห้าคะ เราออกไปจากที่นี่กันได้หรือยังคะ
นี่เธอยังไม่หยุดอีกเหรอ
นี่พี่ห้าเข้าข้างพวกมันเหรอคะ
พี่ยุงอ่ะ เขาเป็นเพื่อนสนิทของฉัน ส่วนเธอ มันก็แค่ผู้หญิงที่ไม่รู้จักพอ ฉันไม่ไปไหนกับเธอทั้งนั้นแหละ เชิญเธอไปคนเดียวก็แล้วกัน
ไอพี่ห้า ไอติ๋มเอ้ย ส่วนแก ไอแก่เอ้ย คนอย่างพวกแก ไม่เหมาะสมกับฉันอยู่แล้ว และพวกแกจะเสียใจ ที่เสียฉันไป